สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านที่รักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะจูนมีเนื้อหาดีๆมาแบ่งปันนะคะและมาคลายความสงสัยและก็ความกังวลกลัวต่างๆนะคะที่มีหลายๆคนนะคะที่ได้มีการแชทเข้ามา inbox เข้ามาหรือว่าโทรสอบถามจูนนะคะในเรื่องของหลังจากที่เรานะคะทานผลิตภัณฑ์กลุ่มบำรุงร่างกายของคุณหมอเส็งไปแล้วนะคะมันมีอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นอะไรไหมนะคะวันนี้นะคะจูนเลยมาคลายความกังวลให้กับทุกคนค่ะไม่ต้องกลัวค่ะนะคะเพราะว่าโรคที่เกิดขึ้นนะคะมันมีอยู่ในร่างกายของคุณอยู่แล้วมันเป็นมาก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้วละค่ะนะคะหรือบางคนนะคะมีปัญหาเรื่องของอวัยวะภายในร่างกายที่มันเสื่อมถดถอยมันเกิดขึ้นก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้วละค่ะนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นกลุ่มบำรุงนะคะจะเป็นการทานนะก่อนที่จะทานตัวอื่นๆนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลธาตุทั้ง4ในร่างกายค่ะธาตุดินน้ำลมและไฟนะคะซึ่งนะคะวันนี้นะคะจึงจะให้ความกระจ่างด้วยการยกตัวอย่างของอาการ
สำหรับ นะคะ
ที่จูนจะพบลูกค้านะคะมาถามไถ่จูนนะคะบ่อยๆนะคะหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ไปแล้วในช่วง
ที่เป็นอันดับ
1-7 วันนะคะก็จะมีอาการง่วงนอนนะคะอย่างอาการง่วงนะ ทำไมรู้สึกเหมือนตาจะปิดอยู่ตลอดเวลานั่นคือสัญญาณบอกกับคุณว่าคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปอดนะคะสองอวัยวะสองตัวนี้นะคะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเสื่อมนะคะลองสังเกตดูว่าตัวเรามีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้ไหมหรือว่าเราใช้ ยาแผนปัจจุบันมากจนเกินไปหรือบางคนนอนดึกมากๆดังนั้นนะคะเมื่อทานผลิตภัณฑ์ในตัวของ การปรับธาตุตรงนี้พอเวลาทานไปเราจะเริ่มรู้สึกว่าเหมือน ง่วงนะคะไม่ต้องตกใจค่ะนะคะดื่มน้ำเยอะๆร่างกายกำลังจะบอกกับเราว่านะคะ คุณต้องนอนหลับนะคะเพราะว่าไม่งั้นตับของคุณจะเสื่อมกว่านี้ปอดของคุณจะเป็นปัญหาค่ะนะคะยกตัวอย่างแบบที่2ค่ะนะคะบางคนนะคะมีปัญหาเรื่องของท้องผูกนะคะดังนั้นนะคะให้รู้ไว้เลยค่ะเรื่องของลำไส้ใหญ่มีปัญหาระบบขับถ่ายของคุณมีปัญหามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะดังนั้นพอเวลาเราทานไปบางคนบอกอ้าวแล้วมันทานมันน่าจะดีมันจะเกิดขึ้นนะคะอาการท้องผูกแบบนี้อาจจะมีแค่เพียงวันถึง2วันเท่านั้นวิธีการแก้คือในช่วงเช้าเราดื่มน้ำให้เยอะเพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะหรือบางคนนะคะจะมีอาการที่3นะคะเช่นมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวค่ะคล้ายๆคนจะเป็นไข้ ตัวร้อนลุมๆแบบนี้นะคะสัญญาณนี้นะคะบอกกับเราว่ามีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะหรือการความร้อนอุณหภูมิในร่างกายของเรานะคะมันไม่คงที่มันไม่สมดุลดังนั้นเมื่อเราทานตัวนี้ไปเขาจะช่วยปรับให้ความดันโลหิตของเราอะค่ะดีขึ้น ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจมันจะเป็นเพียงแค่ 1-2 วันเท่านั้นนะคะอาการไข้ถ้าเรารู้สึกกลัวหรือว่ากังวลนะคะใช้วิธีการดื่มน้ำนะคะจะเห็นได้ว่านะคะหลายๆเคสนะคะจูนก็จะใช้ การนะแก้ไขปัญหาให้กับคุณลูกค้านะคะโดยการดื่มน้ำนะคะให้เพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรคะเพราะการดื่มน้ำนะคะจะช่วยทำให้เราอะค่ะ ขับนะคะของเสียในร่างกายนะคะที่เป็นปัญหากับเราออกไปนะคะการไหลเวียนของโลหิตนะคะมันก็จะดีขึ้น ในส่วนที่จูนเจอมาอีกนึงนะคะก็คือในเรื่องของการปวดบั้นเอวนะคะหรือมีอาการบวมนะคะบางคนนะคะมีอาการบวมที่มือบางคนเป็นที่ปลายเท้าบอกได้เลยค่ะว่าคุณเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตแล้วนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าบางคนนะคะดื่มสุราเยอะหรือว่าบางคนนะคะทานยาแผนปัจจุบันมามากนะคะนะก็เลยทำให้ไตเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะแล้วก็อีกเคสนึงค่ะที่เจอบ่อยก็คือในเรื่องของพอทานไปแล้วเกิดอาการผื่นคันนะคะมีอาการคันตามเนื้อตามตัวนะคะเริ่มรู้สึกว่ามีเม็ดผดๆออกมานะคะนั่นคือสารพิษในร่างกายของคุณนะคะ มีการสะสมนะคะมากมายนะคะดังนั้นนะคะช่วยขับของเสียออกมานะคะหากเราทานไปนะคะเพียงแค่ 1-3 วันนะคะสารพิษต่างๆจะถูกขับออกโดยสารคัดหลั่งต่างๆเช่นปัสสาวะอุจจาระหรือว่าเหงื่อว่าอย่างบางคนนะคะมีอาการมึนหัวปวดหัวแล้วก็นอนไม่หลับนะคะดังนั้นให้รู้ไว้เลยค่ะว่าคุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับปอดและก็ความดันค่ะหรือบางคนนะคะมีอาการ ฮัดชิ่วแบบนี้นะคะมีแบบคันจมูกบ้างคันตาบ้างนะคะนะนั่นคือสัญญาณบอกกับคุณว่านะคะเลือดของคุณนะคะมันไม่สมดุลมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้แน่นอนค่ะถ้าคุณไม่ดูแลในวันนี้นะคะต่อไปจะมีอาการเพิ่มมากขึ้นนะคะก็นะคะในส่วนนี้นะคะเป็นข้อมูลนะคะที่จูนได้มีประสบการณ์นะคะจากเก็บสถิติข้อมูลต่างๆจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของลูกค้านะคะจูนหวังว่านะคะข้อมูลดีๆที่จูนแบ่งปันในวันนี้นะคะจะคลายความกังวลสงสัยความกลัวนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะทานไปค่ะไม่ต้องกลัวอะไรนะคะมันอาจจะมี feedback บ้างมันเป็นโรคที่เรามีอยู่แล้วนะคะเพียงแค่วันนี้เราแค่รู้ว่าอ๋อมันคือสัญญาณถ้าเราทานต่อไปนะคะต่อเนื่องแล้วเราก็นอนหลับพักผ่อนนะคะเป็นเวลานะคะเรานอนหลับดีทานอาหารดีเดี๋ยวร่างกายของเรามันจะเริ่มค่อยๆฟื้นฟูนะคะแล้วก็กลับมาดีดังเดิมเพราะว่าช่วงที่มันเกิดขึ้นอาการที่เกิดขึ้นเป็นการปรับสมดุลธาตุในร่างกายของเราค่ะก็วันนี้นะคะจึงก็มาแบ่งปันข้อมูลดีๆนะคะเพียงเท่านี้หากเพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจนะคะต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนะทราบเรื่องข้อมูลผลิตภัณฑ์สินค้าตัวไหนนะคะก็สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ 094-524-6419 ได้นะคะที่ Facebook Page ผลิตภัณฑ์หมอเสร็งออนไลน์กรุงเทพค่ะวันนี้จึงขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ